สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง ChampJae ไร้สาระนะครับ วันนี้ก็จะมามีสาระกันอีก สักนิดนะครับผม วันนี้เราจะมานะครับบอกเกี่ยวกับการตั้งเวลา ตัว My Digital ตัวนี้นะครับ ตั้งเวลานาฬิกา นะครับว่าตั้งยังไงนะครับ ง่ายๆเลยครับแค่นะครับเรากด2ปุ่มนี้นะครับ Reset กับ ปุ่ม Select นะครับสองฝั่งนี้พร้อมกันนะครับ อันนี้ยังไม่กระพริบนะครับสังเกตตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะกดพร้อมกัน เผื่อมีพี่ๆน้องๆท่านใดยังไม่รู้นะครับกดค้างไว้นะครับ นี่นะครับอันแรกเราก็กระพริบแล้วนะครับ เวลา ตั้งนะครับตอนนี้เป็นเวลา นาฬิกาในโทรศัพท์ผม 11 โมงนะครับ 11 โมง 10 นาทีแล้วก็ตั้งไปนะครับ 11 โมง เสร็จแล้วก็มาปุ่มนี้นะครับถ้าตั้งเป็นเวลา 11 ก็กด select นะครับ แล้วก็ กดฝั่งนี้ครับ เลื่อนเวลา 10 โมง 10 นะ 11 โมง 10 นาทีนะครับ กดค้างได้นะครับ โอเคครับ เสร็จแล้วก็กด select ครับ เสร็จสิ้นครับผมโอเคแค่นี้ครับ คือการตั้งเวลา